สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Baby Boy นะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์ม นะครับ ตอนนี้ แมงกาบี้ ฟิล์ม นะครับอยู่กรุงเทพแล้วนะครับผม ก็ คืนนี้พักที่โรงแรมตึกเขียวนะครับที่เขตจตุจักรกรุงเทพนะครับ พรุ่งนี้นะครับ จะเดินทางไปรับพี่มานาสตอรี่ที่ปทุมธานี นะครับแล้วค่อยเดินทางต่อไปที่ฉะเชิงเทรา นะครับพรุ่งนี้ ให้พี่มานาติดรถไปด้วยนะครับพี่มานาจะได้ไม่ต้องลำบากนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นระเบียงชั้น2นะครับตอนนี้เราอยู่ชั้น2นะครับ นี่นะครับตึกเขียวนะครับป้ายมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตึกเขียวห้องพักบริการ24ชั่วโมงมีอาหารตามสั่งนะครับตามนี้เลยนะ ข้างบนก็เป็นราง รถไฟนะทุกคนนี่รถไฟฟ้า นะข้างบนเป็นรถไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดรถมันวิ่งมันจะเสียงดังแหละตอนนี้คือรถมันหยุดวิ่งแล้วมันดึก ตรงนี้ก็เป็นตึกนะครับ เป็นโรงแรมเหมือนกันแล้วก็เป็นแมนชั่นเป็นห้องพักนะครับ ไป ผม อยู่ตึกเขียวน่ะผมไม่เคยอยู่ ห้องแอร์ นะครับ อันเนี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้อยู่ห้องแอร์นะครับ นี่ไงพี่ชัยออกมาแล้วครับพี่ชัย <laughs> ออกมาทำไมเข้าห้อง <laughs> มาสูดบรรยากาศเหรอ เป็นไงพี่ชัยสะอาดไหม
ก็สะอาดอยู่อะ
ไอ้ข้างบนถูกนะ400แต่ว่าผมอยู่จนเบื่อแล้วไง ก็เลยลองมาเปลี่ยนแอร์บ้าง มันต่างกันแค่แอร์กับพัดลมครับนอกนั้นเหมือนกันหมด เฮ้ยมันไม่มีฝนเลยนะ
อืม
ครับทุกคนมันไม่มีฝนเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูในห้องนะครับ นี่ นะครับในห้อง ก็เย็นอยู่นะ มีโทรทัศน์นะครับ พี่ชัยก็ดูกีฬานะครับทุกคน นี่ครับตรงนี้ก็เป็น ที่นั่งโต๊ะนะครับมีกรอบรูปนะครับนี่ กรอบรูปนะครับ แต่ว่ามันเป็นเตียงเดียวกันนะครับมันไม่แยกเตียงนะครับ คือมันไม่มีเตียงแยกนะครับทุกท่าน
ตรงนี้มาตียากเหลือเกินนะช็อตนี้
แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเราก็แบ่งๆกันนอนเนาะ อันนี้แอร์อยู่หัวนอนเลยนะครับทุกท่าน แล้วก็มันก็มี พัดลมให้ นี่นะครับมีพัดลมให้นะครับ
โจมาซ้ายครับตีให้หลังดีชู ฝั่งนี้ครับ
ตรงนี้มีกรอบรูปนะครับ
ไม่อัดนะครับอัดไม่ชนบอล
เราก็เปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมคู่กันนะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะ
หลังเริ่มให้บอลเข้าเน็ตไป
แป้งเครื่องแป้งกระจกนะทุกคน นะครับ
พยายามจะหมดมือแต่ไม่ตี
คืนนี้เราจะได้นอนพักผ่อนกันจะได้แบบพักผ่อนให้เต็มที่นะทุกคนนะเพราะว่า
วีเสิร์ฟ
พรุ่งนี้นะครับเราจะต้องเดินทาง ไปรับพี่มนาที่ปทุมนะครับจากนั้นก็ ค่อยเดินทางไปที่ฉะเชิงเทรา
สบาย
อียาวๆนะครับ
ลูกนี้ยอดเยี่ยมครับทัดดาวเนี่ยเขาเสิร์ฟครับเสิร์ฟกลับ
เอ๊ะจับ GPS เดี๋ยวนะ
มาหน้าเองแล้วก็ เข้ามาตีเองครับ
วัด อะไรนะโกกอะไรนะ วัดโกกแก้วเหรอ นะครับ
ไต้หวันครับ
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวแมงกาบี้จะลอง จับ GPS ดูนะครับว่าไป วัดโกกแก้วเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่จากที่นี่ไปนะ วัด
ได้แล้วทำ counter attack ได้ไทยครับ
โก
เข้ามารองแล้วก็โยกมาด้านหลังครับธนชาตีลูกนี้
กแก้ววงพระจันทร์เจอแล้ว
แล้วก็อีกครั้งนะครับ ได้
116นะทุกคน116 กิโลเมตรนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงนะครับ แต่ พี่ชัยมันประมาณ116 กิโลนะแต่อันนี้เรายังไม่ได้ไปปทุมนะ
เอาไปปทุมอีก
ก็เลทเป็น2 ชั่วโมงเนาะเพราะมันบอกชั่วโมงครึ่งเราก็เลทไป นะครับประมาณนี้ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ครับ2 ชั่วโมงกว่าถ้าเรื่อยๆไม่ได้รีบอะไรนะครับประมาณนี้นะทุกคนนะ
ยังไม่รับ
นะครับพี่ชัยก็เตรียมอาบน้ำก่อนเลยนะครับ
ไม่อาบแล้วอาบแล้ว
อาบแล้วเหรอ โอเค นะครับ ทุกคนครับและนี่ก็เป็นห้องนอนนะครับที่เราจะได้นอนด้วยกันในคืนนี้นะครับทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้ก็วันเกิดพี่ชัยนะครับ Happy birthday to you Happy birthday ล่วงหน้าก่อนดิ
โอ้ย ยังไม่ถึง
ช่างมันเถอะยังเอาล่วงหน้าไงล่วงหน้าไงทุกคน Happy birthday พี่ชัยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมส่งของขวัญได้เลย นะครับผมอายุอะไรนะไอ้บอก25 3รอบใช่ไหม
สองรอบ
2ใช่ไหม
สองรอบ
ไอ้บอก3รอบ นะครับ นี่ทุกคน
มาเสิร์ฟสองครั้งเสิร์ฟ
นะครับ ซึ่งผมนำมาพักบ่อยมากตึกเขียวน่ะ แต่สมัยก่อนทำข่าวด้วยอะไรด้วยนะครับไปดูห้องน้ำ นี่ ปิดครับปิดปิดปิด มี Wi-Fi แรงครับ นี่นะครับ พื้นนะครับสงสัยโดนฝนสาดฝนแรง ก็จะมีบานเกล็ดปิดข้างหลังนะครับ มีท่อแอร์ ไออ่างล้างหน้าแปรงฟันมันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่อยู่ห้องน้ำมันอยู่ข้างนอกนะครับ นี่กระจก แปรงฟันกึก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 นะครับ เดี๋ยวผมจะได้อาบน้ำนะทุกคนนะ โน่น สะพาน ฝั่งโน้นนะครับ มีรถวิ่งกันจ้าระวันเลยนะครับ กรุงเทพเป็นเงี้ยเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละเมืองกรุงนะครับ มันไม่เหมือนบ้านนอก มันจะมีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลา แน่นอนครับ เรื่องของมลพิษเยอะแน่นอนนะครับ ผมถึงชอบบรรยากาศที่บ้านนอกมากกว่าไง ถ้าเรื่องความสะดวกสบายเนี่ย กรุงเทพโอเค นะครับ แต่ถ้า อากาศบริสุทธิ์ผมยกให้บ้านนอกครับ แล้วก็อยู่แบบง่ายๆ ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย ถ้าเกิดว่าเราพอกินพอใช้อะนะครับ ห้องน้ำข้างในเป็นยังไง นี่ครับทุกคน แต่ห้องมันเล็กนะ ก็มีฝักบัวให้2อันนะครับ ฝักบัวคู่เลยนะ อันนี้ก็ที่วางสบู่นะครับ อันนี้ก็ ที่แขวน ผ้าขนหนู แล้วก็ปิดประตู ปึ๊ด ปั๊บล็อก นี่ นะครับ ห้องมันแคบ ดูดิ แต่มันก็ลงตัวนะ มันเป็นแบบเหมือนสี่เหลี่ยม คล้ายๆสี่เหลี่ยมจตุจักร แต่ว่าออกนิดผืนผ้านิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยเอง นะครับ ห้องนี้ก็เอาไว้เข้าห้องน้ำอย่างเดียวเลย อาบน้ำทำธุระในห้องน้ำนะครับทุกท่าน ไปออก
โอ้โห เสิร์ฟลูกนี้ รับพึ่งเนี่ย จังหวะที่จ่ายมานี่เป็นทับเอ็กซ์นะครับตี บิดออกมาทางซ้าย
ไงพี่ชัย กินนมยัง กินนมยัง
ลูกนี้
<laughs> พี่ชัยสั่งนมมานะครับ
อยากจะเลี้ยวให้
ของ ผมเอาถั่วมานะครับ
ตี
ตีมาบ้างครับ
โอเคเลยนะครับ
ลูกนี้ไปเซตนั้นล้น
ทุกคนนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกัน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะทุกคนเนาะนะครับผม
ครับ ดูรับเนี่ยครับ แล้วแทง
โอเค เรียบร้อยทุกคนเนาะ โอ้ย ผมก็นั่งข้างนอกซะเลยนะครับ ก็เมื่อยเลยทุกคนเมื่อยเลยครับ ก็มาจากอยุธยาน่ะฝนตกหนักมาก นะครับฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอำเภอเมืองที่ผมอยู่เมืองเก่าน่ะโอ้โหตกแบบ ทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนะฮะ ไม่รู้ก็ศึกสงครามเลยนะครับทุกท่าน แต่พอเข้าเขต รังสิต ฝนไม่มีตก ฝนไม่มีตกนะทุกคนนะครับ ก็คืนนี้จะได้พักผ่อนไง นะครับ ก็พรุ่งนี้จะได้แบบ มีเวลาเดินทางยาวๆไปถึงตอนเช้าก็หาถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนี้ไลฟ์สดพูดคุยกับ FC ทำหน้าที่ ให้ FC ได้รับชมกันพรุ่งนี้ก็มีช่องแมงกาบี้กับพี่มานาเนี่ยจะได้ไลฟ์สดหน้างาน ให้ได้ดูก่อนใคร นะครับ ก็ตามนี้เนาะทุกคนเนาะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ